สวัสดีนะครับทุกคน เจอกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับ
Huda-Haneef Channel.
Huda-Haneef Channel บ่าวใครมานี่อีก
เอามาใจเนี่ย
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันวันนี้ บอกก่อน
มาใจ
พวกเราเพิ่งกลับมาจากตลาดนัดใช่ไหม
ใช่
ตลาดพงทรัพย์ที่อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง แล้วก็วันนี้พวกเราจะมารีวิวว่าเราใช้งบไปกี่บาทใช่ไหมวันนี้ วันนี้หนึ่งวันนี่ตอนเย็นหลังเลิกเรียนหลังจากเลิกทำงาน แล้วก็ฮูดาก็กลับมาจากโรงเรียนใช่ไหม เราไปเที่ยวตลาดนี่ ใช้งบไปกี่บาท โอเคไหม อ้าว อันดับที่หนึ่งอะไรของใครเนี่ย
ของแกหญิง
อันนี้ของแกหญิงกับของแกชายใช่ไหม
ปากหม้อ
ของมักแกกับของแกชาย
ปากหม้อ
ขนมปากหม้อคนละหนึ่งกล่อง กล่องละ 10 บาท สองกล่องก็เป็น 20 บาท อันนี้ของใคร ของแกชายกับแกหญิง โอเค 20 บาท
อันนี้ของอุมีกับ
ไปแล้วหนึ่งชิ้น แล้วก็ของอันนี้หม่าล่า หม่าล่านี่ของใคร
ของ
เผ็ดมากเลยนะนี่ ฮูดา ฮานิฟกินไม่ได้นะ มันเผ็ดนะ นี่กินไม่ได้นะนี่นะ หม่าล่า
นี่เป็นของฉัน
อันนี้ 40 บาท หม่าล่า 40 บาท รวมเป็นเท่าไหร่แล้ว 40 บวกกับ 20 เป็น
60
60 โอเค แล้วก็ต่อไปของฮานิฟ เฮ้ย ของใครนี่ไข่นกนี่
ของฮานิฟ
ของฮานิฟไหม ของฮานิฟไข่นกนี่
ของฮานิฟจ้ะ
นี่ของฮานิฟ
ของฮูดา
ของฮานิฟนี่เป็นไข่นกกี่บาท อันนี้ 20 บาท 20 บาท เดี๋ยวกินกับข้าวอันนี้นะโอเค
20 บาท
เอา 20 บาท เอาฮานิฟ ฮานิฟ โอเค เอาให้ฮานิฟเลย เอา 20 บาท อันนี้ของไอ้ของฮูดาเป็นลูกชิ้น ของฮูดาเป็นลูกชิ้นสี่ไม้นะครับ ลูกชิ้นสี่ไม้ โอเค กี่บาทอันนี้
เท่าไหร่
20 บาท
20 บวก 20 40
20 บวก 20 เป็น 40 อันนี้เมื่อกี้ 60 แล้ว 60 บวกกับ 40 เป็น
100
100 โอเค เยี่ยมมาก 60 บวก 40 เป็น 100 เยี่ยมมาก โอเค ปรบมือ โอเค สรุปวันนี้ ฮูดาสรุปก่อน เราใช้งบไปทั้งหมดกี่บาทวันนี้ 100 บาท โอเค ที่ตลาดพงทรัพย์ โอเค แล้วเจอกันใหม่กับพวกเรา Huda-Haneef Channel โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย